รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราอยู่กับซีรีส์ที่ชื่อว่าเที่ยวอุ่นใจใต้ลมหนาวกับวันหยุดยาวๆของประเทศเวียดนามซึ่งเรานั้นก็ได้เดินทางไปยังจังหวัดหาซางซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม แต่ความน่าสนใจของภูมิภาคนี้ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดหาซางอย่างเดียวนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดหรือว่าแต่ละเขตนั้นก็แตกต่างกันไปมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมีความหลากหลายมีสีสันมีศิลปะประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปและนั่นจึงเป็นที่มาที่เราเริ่มเดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆเพื่อที่จะเข้าใจทางตอนเหนือของเวียดนามให้มากยิ่งขึ้น ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางออกจากจังหวัดหาซางนั้นนะคะ ขออนุญาตนำภาพความประทับใจที่พวกเราได้มีโอกาสสัมผัสมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมเห็นถึงความสนุกสนานตลอดระยะเวลาการเดินทางที่จังหวัดฮาซางของพวกเราค่ะ
ตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดหาซางแล้วครับ จังหวัดที่อยู่ทางเหนือของประเทศเวียดนาม
ความประทับใจแรกขอยกให้กับทัศนียภาพที่สวยงามของทุ่งนาขั้นบันไดที่เขตฮวงซูฟีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สวงสวรรค์เมืองกวนบะ
ความสวยงามแบบพาโนรามาของจุดชมวิวที่มองเห็นเขตกวนบะได้สวยที่สุด
อกนางฟ้านึกคำออกแล้ว มันคือคำว่าอกนางฟ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองดงหวาน
ตื่นตาตื่นใจไปกับพื้นที่ของภูเขาหินกว่า สองพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นหนึ่งในมรดกโลก กับเขตที่ชื่อว่าดงหวาน
วันนี้เด็กๆชาวม้งเขาแต่งตัวชุดประจำเผ่า เหมือนจะไปงานอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
เต็มอิ่มกับสีสันของชาวเขาเผ่าต่างๆ ซึ่งหาดูได้ยาก เพราะมีโอกาสได้เห็นเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
บ๊ายบาย นี่ยังเช้าตรู่อยู่เลย เขาวางขายเรียบร้อยแล้ว
และเพลิดเพลินไปกับตลาดนัดวันอาทิตย์ สถานที่ซึ่งมีการรวบรวมเอาชาวเขาเผ่าต่างๆไว้มารวมกันมากที่สุดของจังหวัดฮาซาง คุณผู้ชมคะ เวลาที่มีใครก็ตามอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะนึกถึงจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่จังหวัดหาซางที่พวกเรานำเสนอ จังหวัดที่ว่าก็คือจังหวัดที่ชื่อว่าเหล่ากาย ที่นั่นนะคะเป็นที่ตั้งของเมืองเมืองหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนามเอง หรือว่าชาวต่างชาติ คุณผู้ชมคะ เมืองนั้นมีชื่อว่าซาปา ซาปานั้นเป็นปลายทางในฝันของนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย ที่อยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศของเมือง ซึ่งมีการปกคลุมไปด้วยหมอก มีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี อีกทั้งมีสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลอีกด้วย นอกจากนั้นบริเวณใจกลางเมืองซาปา ก็ยังมีโบสถ์คริสต์นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาดูแลและปกครองเวียดนาม ด้วยความสวยงามของรูปทรง ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรม จึงทำให้ในปัจจุบันนี้ โบสถ์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองซาปาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกไปเที่ยวที่หาซาง หรือว่าซาปา สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองเมืองเหมือนกันก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ความสวยงามของพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูเขา และรวมถึงความหลากหลายของศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ หากคุณผู้ชมมีโอกาสมาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเอง รับรองว่าจะต้องประทับใจเหมือนพวกเราชาวโลก สามร้อยหกสิบ องศาอย่างแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะ นอกจากจังหวัดเหล่ากาย จังหวัดหาซาง ซึ่งมีความสวยงามทางธรรมชาติ มีความสวยงามของสถาปัตยกรรมต่างๆ เอ่อ รวมถึงศิลปวัฒนธรรมอย่างที่เราได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ขึ้นไปทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม อีกจังหวัดหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมแวะไป เพราะว่าที่นั่นเป็นที่ตั้งของสถานที่ ซึ่งต้องบอกว่าได้บันทึกประวัติศาสตร์หน้าที่สำคัญที่สุดหน้าหนึ่งของประเทศเวียดนามเอาไว้นั่นคือจังหวัดที่ชื่อว่าเดียนเบียน จังหวัดเดียนเบียนมีพื้นที่ติดกับชายแดนของประเทศลาว จังหวัดนี้แบ่งเขตการปกครองออกเป็นทั้งหมด สิบ เขตด้วยกัน โดยมีเมืองเดียนเบียนฟูเป็นเมืองเอกของจังหวัด และถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะทำความรู้จักเวียดนามให้มากยิ่งขึ้น ก็ต้องไม่พลาดที่จะมาที่เมืองที่ชื่อว่าเดียนเบียนฟูค่ะ เพราะนอกจากจะได้มาดูมาเห็นสถานที่ต่างๆของเมืองนี้แล้ว คุณผู้ชมก็ยังสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจเรื่องราวของประเทศเวียดนามให้มากยิ่งขึ้น ผ่านเรื่องราวในอดีตของเมืองเมืองนี้ค่ะเดียนเบียนฟูนั้นเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์มากที่สุดของประเทศเวียดนาม เพราะที่นี่เคยเป็นสมรภูมิรบระหว่างเวียดนามกับฝรั่งเศส ซึ่งการรบกันในครั้งนั้น เวียดนามก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่า ได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวเวียดนาม ซึ่งช่วยกันลากปืนใหญ่เข้าสู่ที่ตั้งซึ่งอยู่บนภูเขา และใช้จักรยานเป็นพาหนะขนส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆ เพื่อเตรียมรับกับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานั้นวันที่ สิบสอง มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด การรบก็เริ่มขึ้นจากการระดมยิงปืนใหญ่พร้อมกันหลายทิศทาง จนในที่สุดกองทัพเวียดมินก็สามารถเข้ายึดค่ายต่างๆ ซึ่งล้อมรอบค่ายเดียนเบนฟูไว้ได้ และส่งผลให้กองทัพฝรั่งเศสนั้นตกอยู่ในวงล้อมจนกระทั่งวันที่ เจ็ด พฤษภาคม กองกำลังเวียดมินก็สามารถบุกประชิดค่ายเดียนเบนฟูได้สำเร็จ และเอาชนะฝรั่งเศสได้ในที่สุดและถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสมาเยี่ยมหรือว่ามาเที่ยวที่เมืองเดียนเบนฟู ก็ต้องไม่พลาดที่จะมายังแลนด์มาร์คของเมืองหรือว่าสัญลักษณ์ของเมือง นั่นก็คืออนุสาวรีย์แห่งชัยชนะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาใจกลางเมืองแห่งนี้ละค่ะจำนวนขั้นบันไดซึ่งจะเดินขึ้นไปยังอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะนั้น ถูกสร้างขึ้นให้มีทั้งหมดจำนวน ห้าสิบหก ขั้น เท่ากับจำนวนวันที่กองทัพเวียดมินใช้ในการรบ จนสามารถเอาชนะฝรั่งเศสมาได้การมาเที่ยวชมที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ นอกจากจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประเทศนี้แล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวเมืองเดียนเบนฟูที่สวยที่สุดอีกด้วยค่ะ บรรยากาศของเมืองนี้นั้นต้องบอกว่าคล้ายๆกับที่เมืองหาซางค่ะคุณผู้ชม ก็คือจะมีการล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูง ส่วนอาคารบ้านเรือนนั้นก็มีทั้งที่ปลูกสร้างขึ้นใหม่ตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป และมีส่วนหนึ่งที่มีการปรับปรุงอาคารเก่าๆให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น จากอนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ เราก็สามารถมองเห็นบรรยากาศของเมืองเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าไม่วุ่นวายมากนัก จำนวนรถราต่างๆก็ไม่มากเกินไป จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะมาเที่ยวชมเมืองแบบ slow life หรือว่าการใช้ชีวิตอย่างช้าๆค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต
ที่เมืองเดียนเบียนฟูแห่งนี้นะคะ นอกเหนือจากจะเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญ ที่จะทำให้พวกเรานั้นได้รู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจกับประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ และรวมถึงเข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามมากยิ่งขึ้น ที่นี่ก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามไม่แตกต่างไปจากจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วที่นี่ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองเดียนเบนฟูนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยดำหรือว่าไตดำค่ะ ซึ่งทุกวันนี้พวกเขาก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่พวกเขาใช้พูดกัน ซึ่งก็รวมถึงทรงผมของผู้หญิงซึ่งต้องเกล้าขึ้นสูงแบบนี้ละค่ะ และตามธรรมเนียมของชาวไทยดำนั้นนะคะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็จะต้องมีการเกล้าผม แล้วก็จะต้องเกล้าแบบนี้ไปตลอดชั่วชีวิตค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ การเกล้าผมของผู้หญิงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลของประเทศเวียดนามได้มีการประกาศใช้กฎหมาย ซึ่งทุกคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นั้นจะต้องสวมหมวกกันน็อกค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากทำความรู้จักกับที่นี่ให้มากยิ่งขึ้น เราก็ต้องไปดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ที่ตลาดนัดค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่ก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยดำนำสินค้าท้องถิ่นมาวางขายกันเป็นจำนวนมากค่ะ ตลาดนัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมน้ำ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก การที่เรามาที่นี่ นอกจากจะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนแล้ว เราก็จะได้มีโอกาสเดินดูข้าวของในตลาด แล้วก็มีโอกาสเพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบๆตลาดอีกด้วยค่ะ การเดินทางมาที่เดียนเบนฟูนี้นะคะ นอกจากจะมีสถานที่สำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองแล้ว ชานเมืองออกไปก็จะมีหมู่บ้านของชาวเขา ซึ่งที่นั่นก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ โดยระยะทางจากตัวเมืองไปยังหมู่บ้านนั้นก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเห็นจะได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าถนนหนทางนั้นไม่ได้สะดวกสบายมากนักค่ะ เพราะบางช่วงนั้นพวกเราก็ต้องขับรถผ่านถนนดินซึ่งขรุขระ แล้วก็บางช่วงนะคะก็ต้องลุยน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่ถึงแม้ว่าการเดินทางอาจจะดูลำบากไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าตลอดสองข้างทางนั้นพวกเราก็เพลิดเพลินดีแท้ๆเลยค่ะ เพราะว่ายังเห็นธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ที่นี่คือหมู่บ้านชาวม้งซึ่งทุกวันนี้พวกเขายังคงใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายทำอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักปลูกข้าวกันเสียเป็นส่วนใหญ่ และที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็มีจำนวนเด็กๆในสัดส่วนที่มากกว่าจำนวนของผู้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวส่วนใหญ่นั้นพวกเขาก็จะเข้าไปทำงานในเมือง จึงทำให้ทุกวันนี้ที่นี่มีเด็กและผู้เฒ่าผู้แก่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เด็กๆที่นี่ไม่สามารถพูดหรือว่าฟังภาษาเวียดนามได้หรอกนะคะคุณผู้ชม แต่ด้วยความโชคดีของพวกเขาค่ะที่รัฐบาลของประเทศเวียดนามเองมีการกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆที่อยู่บนภูเขา จึงทำให้ที่นี่มีครูชาวเวียดนามเดินทางมาสอนภาษาและสอนหนังสือให้กับพวกเขาค่ะ ทุกวันนี้ โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พวกเราได้มีการนำเอาเทคโนโลยี เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตให้มากขึ้น แต่ทางตอนเหนือของเวียดนาม ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง อยู่กับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ คงไว้ซึ่งวิถีชีวิตที่ดั้งเดิม สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือเป็นเสน่ห์ที่ทำให้บรรดานักท่องเที่ยวให้ความสนใจ แต่ที่นี่จะสามารถอยู่ได้ภายใต้ความท้าทายของโลกยุคปัจจุบันได้อีกนานเพียงใด เพื่อที่จะยังให้คงเสน่ห์ของเวียดนามทางตอนเหนือให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน คุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวและประสบการณ์การเดินทางในเวียดนามทางตอนเหนือของพวกเราชาวโลก สามร้อยหกสิบ องศา อยากแบ่งปันประสบการณ์ก่อนที่จะจบซีรีส์ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมว่าการที่พวกเราไปยังที่ต่างๆ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ อันนั้นก็มีความสุขอย่างหนึ่งละ แต่สิ่งที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยจำจุดนี้ได้มาจนกระทั่งถึงนาทีนี้ก็เพราะว่าเรื่องของมิตรภาพค่ะคุณผู้ชม ต้องยอมรับค่ะว่าทริปนี้ทำให้พวกเรารู้สึกว่า feel at home หรือว่าเหมือนกับได้ไปบ้านที่มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสพวกเราต้องกลับไปอีกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมท่านใดที่ได้มีโอกาสเดินทางไปแนะนำเลยนะคะ ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วจะเข้าใจเวียดนามมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเข้าใจคำว่ามิตรภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เข้ามาแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา ติดตามรายการย้อนหลังก็ไปที่ YouTube Channel ค่ะ เนื้อหาทั้งหมดก็อ่านได้นะคะที่ Post Today ฉบับวันเสาร์ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สามทุ่มกว่าๆ ททบห้า สวัสดีค่ะ สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.